เอ๊ะไม่ใช่ผมลง ad อุ้ยชิบ ทุกคนน่าจะรู้นะครับ skeleton อุ้ยนั่นไงพูดถึงก็มาปั๊บ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหท่านผู้ชมผมเจอแล้วนี่ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะวันนี้เรา อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองท่านผู้ชมนะลืมไปเลยนะครับว่าอาทิตย์ที่เราไม่ได้ลงคลิป ผมจะพูดถึงเรื่องนี้สิ คืออาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้ลงคลิปเพราะอะไรครับก็ กำลังที่จะแบบซื้อโทรศัพท์ใหม่ไงนะครับก็เลย ไม่ได้เล่นนะท่านผู้ชมนะ ก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนี่แหละเพราะว่า จริงๆอ่ะคือจะเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดตั้งแต่อาทิตย์นั้นแล้วแต่ว่า ปัญหาก็คือ พอเล่นแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมคือโลกเก่าของเราก็จะหายไปเลยคือ ผมเล่นแค่ EP เดียวอ่ะนะครับผมก็เลยแบบ เล่น EP เดียวเราจะเล่นไปทำไมวะ <laughs> ก็เลยนั่นแหละครับก็เลยปล่อยไปเลยนะครับวันนี้ได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้วนะ ก็หวังว่าจะลื่นขึ้นนะผู้ชมนะผมก็ได้ลองทดสอบมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ย โอเคเรามาเริ่มสร้างโลกกันเลยดีกว่าเนี่ยพูดมากนะครับ นะครับ แบบ survival อยู่แล้วนะครับนะปรับ เราจะเขียนชื่อโลกว่าอะไรดีนะผู้ชมนะ ชื่อโลกก็คือนะเอาเป็นนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยเจ้า โลก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าโลกหมายถึงแบบผมอ่ะคือเจ้าของโลกโอเคป่ะ นะครับให้ชื่อเจ้าโลกนะ อย่าคิดเยอะอย่าคิดอะไรมากครับนะ ไปแล้วไปเจอกันในเกมนะเพราะว่าเราต้องรอหน้าโหลดเกมอีกเนี่ยสักพักเลยแหละนะ ไป โอ้โห สร้างโลกใหม่ก็มาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยท่านผู้ชม ให้ตายเถอะนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมหันหน้าจอผิดเนี่ยโอเคชินกับโทรศัพท์อันเก่าครับผมลืมนะครับ มาผมเริ่มทำอะไรก่อนดีครับนะ ไม่รู้ครับเก็บพัมกินก่อนเลยนะ ด้วยนะครับอย่าลืมนะอย่าลืม ผมว่าพัมกินที่มัน drop มามันแปลกว่ะท่านผู้ชมทุกคนว่ามันแปลกไหม ผมว่าไอ้เมื่อกี้นะครับมัน <laughs> ถ้ามันดูแปลกๆว่ะท่านผู้ชมผมไม่รู้นะมันดูหน่วงๆวะ ไม่โทรศัพท์ปลอมหรือเปล่าวะ ทุกคนผมอยากจะบอกว่าผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะครับ ซื้อมาเมื่อวานจริงๆเลยนะ เนี่ยและ add-on ที่ผมใส่เข้ามาก็คือนี่เป็นไงโคตรเท่ผู้ชม บอกเลยว่า add-on อันนี้ผมโคตรรักมันเลยนะผู้ชม มา จับครับมาเลยครับตัวครับก่อนนะครับ มา basic อยู่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่ต้องบอกอะไรมากนะ ผมค้าเป็นอะไรก่อนดีอะค้า pickaxe แล้วกันเนาะ แล้วก็คอยไปขุดหินนะท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะผมเจอเป้าหมายแล้วนะครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว สัตว์ตัวใหม่หรือเปล่านะครับนี่ไง มันชื่ออะไรวะ ผมจำไม่ได้นะ นี่เรียบร้อยฮะ เนี่ยครับน่าจะไม่หน่วงแล้วนะน่าจะไม่ได้ drop น่าจะไม่ lag แล้ว มันก็ยัง <laughs> เดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรวะอันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ตัวเกมแล้วนะแต่ว่าคือมันลื่นนะครับที่ผมเล่นอยู่คือมันลื่นแบบลื่นแบบฉลุยเลยนะ คือนะครับ โทรศัพท์ใหม่นะเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อย่าทำอย่างนี้นะ ครับ เปลี่ยนอาวุธเลยครับเราจะเข้าสู่ยุคหินแล้วนะผู้ชมนะ เราจะเข้าสู่ยุคหินแล้วนะครับ ขุดถ่านดีกว่านะครับผู้ชมนะ ต้องขุดถ่านนะครับเดี๋ยวมีคนว่าผมไม่เอาถ่านนะ ไปหาหมู่บ้านกันดีกว่านะเพราะว่า มันต้องหานะครับ คือถ้าผมไม่หาหมู่บ้านเนี่ยผมก็จะ ไม่มีที่อยู่อาศัยครับผมต้องหาที่ซุกหัวนอนก่อนนะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เนี่ยเราต้องเป็นคนเอาถ่านนะต้องเก็บให้หมดนะถ่านนะ เนี่ยเดี๋ยวมีคนมาบอกว่าผมเป็นคนไม่เอาถ่านนะครับไม่ได้นะอย่างนี้ โอเคครับเราก็ต้องไปจัดการกับแกะก่อนนะผู้ชมนะ เราต้องใช้แกะนะครับไอ้เจ้านี่ต้องเป็นเตียงอุ่นให้กับเรานะครับ เรียบร้อยเนี่ยโอ้ย pickaxe ตีแรงจัง pickaxe ตีแกะ2ทีจะตายเลยอย่างนั้นเหรอ ผมหาแถวนี้ดีกว่านะครับผมจะไม่ไปตรง biome ตรงนั้นนะตรงนั้นเป็น biome mountain เนี่ยผู้ชม เขาน่าจะ เพิ่มปุ่ม F3 เข้ามานะครับผู้ชม ว่าไหมผมว่ามันควรจะมีนะครับ มันควรจะมีนะอะไรที่เขาควรจะเพิ่มเข้ามาก็ไม่เพิ่มนะครับ เนี่ยไอ้ท่าเต้นเขาใส่มาทำไมก็ไม่รู้นะตอนแรก เฮ้ยนั่นไงใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ หมู่บ้านร้างหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับนะ เดี๋ยวคอยเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมขอจัดการไอ้พวกบัวพวกนี้ก่อน ที่ผมจะหาหมู่บ้านคือไม่ใช่อะไรนะคือ ผมจะหาเตียงนะเว้ย <laughs> นี่ครับแกะเราเก็บไว้ไงที่เก็บไว้สร้างเตียงเนี่ยไปบุ้มบับในเนเธอร์นะ นั่นคือความฝันของเราเฮ้ยมีผึ้งด้วยว่ะ เดี๋ยวคอยมานะครับเดี๋ยวคอยมาอุ้ยของให้แวะเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็แกะแต่ไม่ใช่แกะสีขาวเราต้องการแกะสีขาว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว ผู้ชมเห็นนั่นหรือเปล่าผู้ชม ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่สนใจ <laughs> ตอนนี้ไม่สนใจหมู่บ้านแล้วนะครับตอนนี้สนใจไอ้นั่นซะมากกว่านะครับทุกผู้ชม มันสุดยอดไปเลยนะนั่นน่ะทุกคนเห็นมันหรือเปล่า เยี่ยมไปเลยนะครับ ไบโอม ชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ ชื่ออะไรนะ ช่างมัน <laughs> ผมจำไม่ได้มันชื่อไบโอมอะไรอ่ะ กินก่อนนะครับคุณลุงนะขอกินหน่อยแล้วกัน ผู้ชมนะไปชื่อ โอมอะไรวะArctic Ocean หรือเปล่าวะเดี๋ยว ผมว่า Arctic Ocean เนี่ยมันแค่คุ้นๆนะ <laughs> เดี๋ยวมันเกม Hungry Shark หรือเปล่าวะ นี่โทษทีนะจำไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวไว้ว่ากันที่หลังแต่ เอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องดีกว่าเราไปขโมยเตียงชาวบ้านเขาดีกว่าเนาะ ขโมยเตียงเขาดีกว่านะผู้ชมนะ เราได้ที่อยู่อาศัยแล้วนะผู้ชมนะตอนนี้ นะอันดับแรกนะทำอะไรครับเข้ามาในหมู่บ้านครับแน่นอนครับหากล่องครับ ต้องหากล่องนะครับนะอันนี้ เป็นสิ่งที่เบสิกสำหรับ โจรของเรานะครับผู้ชมคือจริงๆอ่ะผมก็งงนะครับว่าทำไมMinecraft เนี่ยเวอร์ชันเดียวกันนะเวอร์ชันเดียวกันกับที่ผมเล่นโทรศัพท์อันเก่าเลยนะ โทรศัพท์อันเก่าอ่ะคือมันจะมีอันนั้นด้วยเว้ยท่านผู้ชมมันจะมี ถ้ำเวอร์ชันแบบ 1.18 อ่ะที่ ของในคอมที่เขากำลังจะเข้ามานั่นแหละ แต่ ในอันเนี้ย คือในนั้นอ่ะมันมีนะครับคือในโทรศัพท์เก่าผมอ่ะมันมีเป็นแบบถ้ำใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้าผมมีรูปเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะแต่ คือผมหาเจอจริงๆนะคือผมไปเจอแบบ ใน เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ในตัวเกมเลยอ่ะทำไมมันไม่มีกล่องวะเฮ้ย หมู่บ้านนี้มันจนขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ นะครับ ผมหากล่องไม่เจอว่ะ อ่ะเฮ้ย เดี๋ยวหมู่บ้านนี้ไม่มีกล่องเหรอ ผมเล่น Minecraft นี่ผมเล่น Minecraft แท้อยู่หรือเปล่าวะเฮ้ย Minecraft ปลอมป่ะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีกล่องจริงดิ ปกติมันควรจะมีกล่องนะผู้ชมนะ อันนี้ผมเดินหาตั้งนานแล้วผมไม่เห็นกล่องเลย เอา อันนี้พูดจริงใช่ไหมเฮ้ยอันนี้สาระ เฮ้ย ไม่มีกล่องนะผู้ชม ว้ายแย่จังเลย แย่จังเลยไม่มีกล่องนะแปลก ผมว่าผมต้องปลูกข้าวสักหน่อยแล้วกันนะผู้ชมนะโดตรงนี้แหละไป drop seed อยู่นี่ครับผมปลูกตรงนี้ <laughs> ปลูกตรงนี้ปลูกตรงนี้คือกันด้วยนะครับปลูกข้าวนิดหน่อยนะยืมหน่อยแล้วทำไมเมื่อกี้ villager มันไม่ warp วะ ปึ๊บโอเค ยังงงอยู่กับไอการที่ item มัน drop อยู่เลยนะครับ ทำไม item มัน drop อย่างนี้หนอ โอเคครับออกไป นี่แหละครับ โอเค มา ถึงเวลาของเราแล้วนะครับนะตื่นเช้าๆมาอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับ ผมจะเริ่มขุดเหมืองแล้วนะท่านผู้ชม วันนี้เรา มาขุดเหมืองเลยนะครับขุดเหมืองแถวบ้านเขาเนี่ยแหละครับนั่นแหละนะเท่ดีนะ อาศัยเขาอยู่ไม่พอนะครับยังจะขุดเหมืองแถวบ้านเขาอีก โอ้คนดีเลยขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> คนดีจริงๆเลยนะเนี่ย หาพื้นที่ก่อนนะครับ พื้นที่ก่อนนะ ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นMinecraft มันจะเป็นแบบไอ้ที่น่าจะไม่เป็นแบบเดิมแล้วนะอันนี้เป็นโลกใหม่ไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะขุดเหมืองแบบผมขุดดิ่งเลยนะเดี๋ยวผมขุดดิ่งเลยนะผู้ชม ดิ่งไปเลยนะ ผมไม่แนะนำไม่ทำนะขุดดิ่งเนี่ย <laughs> นี่ครับมันอันตรายนะผมพูดจริงนะมันอันตรายนี่ครับมีแร่ hopper ด้วยนี่ครับนะแต่ช่างมันนะเพราะเรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้แน่นอน ถ้าเจออะไร amethyst เนี่ยน่าจะดีซะหน่อยนะ มีกระแดะด้วยนะแร่ amethyst ผมได้เอานั้นมาไว้ ผมไม่ได้เอาตัว craft มาเหรอ <sighs> ทำไมผมไม่เก็บตัว craft มาด้วยวะท่านผู้ชม น่าจะสงสัยแล้ว แต่ก็ ขี้เกียจครับท่านผู้ชม <laughs> ขี้เกียจ นี่ครับเอานี่มาด้วย นะเล่นเกมขี้เกียจนะคิดดูเอาแล้วกันนะท่านผู้ชม คนบ้าอะไรมันจะขี้เกียจได้ขนาดนี้เนี่ย pickaxe อันเก่าเพิ่งสังเกตนะเนี่ยอ้าวแย่แล้ว ตรงนี้มีน้ำแสดงว่ามีถ้ำอยู่ข้างล่างแน่นอนเลยนะครับ อู้ข้างหลัง อู้ตรงนี้เป็นเหมืองเว้ยเฮ้ย น่าสนใจ ไอ้เขียวอยู่ไหม <laughs> ไม่มีไอ้เขียวนะท่านผู้ชมนะ นะไม่ต้องกลัวว่าผมจะตกใจเสียงถ้ำนะท่านผู้ชมผมไม่ตกใจอยู่แล้วนะเพราะผมปิดไว้แล้วไงล่ะ ผมมีภูมิคุ้มกันนะผู้ชมนะถ้ามันมาผมก็ตกใจเลยเอาจริง เอ๊ะไม่ใช่ผมลง add อุ้ย กำลังจะพูดเลยนะครับว่าไม่ใช่ว่าผมลง addon ถือท็อตแล้วมีแสงเหรอ นู่นนั่นเรียบร้อยเลย <laughs> เอ้ยไอ้เจ้าบ้าเอ้ย แสดงว่าถ้ามีไอ้เขียวนี่ต้องมีตัวอื่นด้วยแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ไอ้เขียวนี่สำหรับผมนี่มันก็เอาจริงมันก็น่ากลัวแหละนะแต่ว่า ไอ้ที่ผมกลัวนี่คือไอ้ตัวที่มันตีระยะไกลได้นั่นแหละนะครับ ทุกคนน่าจะรู้นะครับไอ้ skeleton อุ้ยนั่นไงพูดถึงก็มาปั๊บเลย
สวัสดีครับ
ไอ้ยาไอ้ยา นี่ผู้ชมผมอุ้ยอันตรายว่ะแม่ง อันตรายว่ะมันยิงทะลุน้ำได้ปะเนี่ย ที่นี่มันช่างอันตรายซะเหลือเกินนะผู้ชมนะ กินข้าวกินปลาก่อน โอ้ตอนนี้ผมมีแค่พลั่วเอง ผมมีแค่พลั่วกับ pickaxe ไอ้จ้าโอ้ยแย่ละ นี่ไง นี่อ่ะมีพลั่วก็สู้ได้นะเว้ยพลั่วก็สู้ได้ อย่ามายิงนะเว้ยพลั่วก็สู้ได้นะเว้ย ไอ้น้ำนี่มันพาผมซวยจริงๆเลยนะ โอเคนะครับอุดเรียบร้อยแล้วนะถ้าเป็นผมต้องเอาบล็อก gravel อุดวะ โอ้ เหนื่อย <laughs> โอ้ย มันตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ บล็อก gravel เต็มเลยท่านผู้ชมคือแม่งอันตรายวะ ตรงนี้ก็เป็นลาวานะครับ เจอมันอีกแล้วเพื่อนกันเลยนะเพื่อนกันเลย เพื่อนกันเลยผมจะไม่สู้แล้วนะผมไม่เอาพลั่วตีมันแล้วนะ ไม่เอาพลั่วตีมันแล้วนะผม <laughs> พอนะครับพอ อ้าวผมจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้หยุดเลยนะเว้ย ที่ผมตกใจนะเสียงกระดูกนะ <laughs> เสียงกรอบเหลือเกินนะเมื่อกี้ มันแบบกรอบเลยนะผู้ชม ตกใจว่ะ โอ้ยโอเคโอเค ทุกอย่างก็ พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยเนาะ เราคอยมาสำรวจที่หลังแล้วกันนะแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะ เอ๊ะเรา <laughs> บัวเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ก็จำไว้นะว่าเป็นตรงนี้นะ ตรงนี้เลยครับที่ผมจะมาขุดเหมืองกันนะ จริงๆที่ผมจะขุดไว้ที่8นะครับ ผมจะชอบขุดไว้ที่8ผมคิดว่ามันดีสุดแล้วนะครับ ตรงนี้คือจุด นะจุดเริ่มต้นของเรา ก็ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไม้ผม มีพอปะวะเนี่ย ทักทายกันเลยนะเนี่ยไอ้เจ้าบล็อกเดี๋ยว อ๋อ น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง น่าจะไม่เป็นไรแหละ ทำไมผมเจอแต่ไอ้บล็อกนี่วะ ผมเจอแต่อันนี้เลยอ่ะ แย่จังกระเบย มันช่างเยอะเหลือเกินนะไอ้บล็อกนี่นะ เมืองสักแป๊บแล้วกันนะผู้ชมนะ ถ้าเจออะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาบอกอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว <laughs> พูดปั๊บก็เจอปั๊บเลยนะครับนะโอ้โหคนเรา บล็อก deepslate เยอะมากนะครับอยู่ข้างล่างนี่บล็อก deepslate เยอะนะครับแต่ว่า ยิ่งลงลึกเราก็จะได้เจอเพชรเยอะเลยท่านผู้ชมนะ คือถ้ามันเป็นถ้ำเวอร์ชันใหม่นะถ้าเป็นแบบ วายแบบติดลบไปเลยอ่ะคือเพชรจะเจอง่ายมากนะผู้ชมแต่ว่าเราแบบขุดแบบนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นแบบเดี๋ยวผมเจอ คือเราขุดแบบ คือเราขุดเหมืองแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า นั่นแหละนะ <laughs> ผมก็ว่าอยู่เสียงอะไร เพราะว่าคือมันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นถ้ำแบบถ้ำกว้างๆอะนะใครเคยเห็นก็ น่าจะรู้นะว่ามันเป็นยังไง อุ้ยจะโอ้โหทักทายกันได้สุดยอดมากเลยนะ ทักทายกันได้ดีทักทายกันได้ดีนะ แหม เดี๋ยวผมจะเตรียมเอาอันนี้วางไว้นะครับ คลิปนี้ผมจะเล่นสักกี่นาทีดีวะ ครับเตาเผามาด้วยนะครับ เราต้องใช้เตาเผานะต้องขยายนะเนี่ย ต้องขยายแบบนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ปรับไฟด้วยดิเดี๋ยวซอมบี้เดี๋ยวไอ้เขียวก็ เกิดมาเด็ดปุ้มบ้ามนะครับ เอาสักประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะผมขี้เกียจอ่ะโอเค เอาเหล็กไปเผาเลยครับนะเหล็กของเรา ขุดมาก็ยังถือว่า แร่ก็ยังเจออยู่เนี่ยท่านผู้ชมนะแต่เพชรยังไม่เจอ <laughs> เจอแต่แร่อื่น โอ้ไม่นะ มันกินทอดผมไปแล้วไม่นะไอ้เจ้าลาวาบ้าเนี่ยมันกินทอดของผมไป <laughs> ทอดของผมมันโดนลาวากินท่านผู้ชม ไอ้เจ้าบ้าเนี่ยมันกินทอดผมนะแล้วนกมันจะร้องอะไรนักหนาวะเนี่ยถามจริงเถอะ โอเคนะโอเคโอเค โอ้หลังจากที่ผมได้ทำการขุดเหมืองมา เป็นระยะเวลาหนึ่งนะผู้ชมนะก็ได้พบว่าผมเจอทุกแร่เลยนะครับนะยกเว้นแร่เพชรนะผู้ชม เจอทุกแร่ครับยกเว้นแร่เพชรนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ที่ Amazing จริงๆ งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มขุด แยกแล้วครับผมจะเริ่มขุดทางแยกแล้วนะเดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้นะครับไป ก็โอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหท่านผู้ชมผมเจอแล้วนี่ เจอสักทีนะผู้ชมโอ้ถือว่าเจอเร็วกว่าที่ผมคิดไว้นะ คลิปแรกผมเจอเพชรแล้วอ่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเม็ดเดียวเหรอ เม็ดเดียวเหรอ <laughs> เม็ดเดียวจริงๆเหรอเฮ้ย ไม่เอาหน้านี่ไงผู้ชมเจอแล้ว นี่ไง ผมขอหาดูก่อนนะ มันต้องขุดนิดหนึ่งนะผู้ชมมันต้องขุดหานิดหนึ่งนะอ้าวไอ้นี่ก็มาแอบไปอยู่ตรงนี้จ้ะ จะขุดแค่3 เม็ดพอนะแต่ว่าที่ดูนี่ไม่รู้มันจะ มันจะมีลาวา ว้าว3 เม็ดพอดีเลยนะเนี่ยผมพูดว่าเพชร3 เม็ดคือ มันให้ผมพอดีเลยใช่ไหมนะ เฮ้ยไม่แถมเลยนะครับไม่แถมด้วยนะครับ เยี่ยมเยี่ยม ไม่แถมสักเม็ดนะ ไปดีกว่านะครับ ตอนนี้นี่คลิปประมาณ30 กว่านาทีแล้วนะ โอเคนะครับขึ้นไปได้แล้วนะครับ วิธีขึ้นก็นี่ครับนี่นะครับยาวๆครับ แร่ตรงนั้นก็ผมก็ปล่อยไว้งั้นครับให้ทุกคน ขัดใจเล่นๆนะผู้ชมนะ โอเคหลังจากที่ผมได้ทำการ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ โอเคนะครับน่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับ คลิปนี้นะครับคลิปนี้คือขุดเหมืองอย่างเดียวครับแล้วเจอเพชรด้วยนะครับ3 เม็ดนะแต่ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้เดี๋ยวผมขอหาห้องเช่าสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เอาห้องเช่าตรงนี้แล้วกันนะ โอเคนะครับ อ้าว ใครสั่งใครสอนมาอย่างนี้เนี่ยฮะ นี่ ปึ๊บปึ๊บโอเค ผมลืมเผาทองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลา ตกใจ โอ้โห แม่งผมตกใจอยู่เลยโอ้โหไอ้มืด <laughs> ผมเรียกว่าไอ้มืดนะผู้ชมนะโอ้โหผมตกใจไอ้มืดจริงๆนะเมื่อกี้อยู่ดีๆแม่งแบบ อยู่ดีแม่งอยู่ตรงนั้นขนลุกเลยไอ้บ้าเฮ้ย โอ้โหไอ้มืดทำผมขนลุกว่ะ ขนลุกพูดเป็นภาษาเลย ตกใจแม่งคิดว่าตัวอะไรแม่งอยู่ดีแม่งโผล่มาโอ้ยมืด นี่ไงไอ้มืดเอาชิบหายแล้วผมเผลอมองหน้ามันหรือเปล่าวะ อย่าไปมองหน้ามันนะผู้ชมนะ คน ไม่ใช่คนเดี๋ยวมันไม่ใช่คน ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้นะมองหน้าก็ไม่ได้นะผู้ชมนะ บ้าอะไรไม่รู้นะมองหน้าก็ไม่ได้นะ นะไอ้มืดยังอยู่ไหมโอเคนะไอ้มืดยังอยู่นะ ทุกคนคงจะรู้นะว่าผมจะทำอะไร ผมว่าทุกคนน่าจะรู้แหละว่าผมจะทำอะไร ตอนนี้ผมพร้อมนะครับ ผมพร้อมไฟแล้ว นะไม่ต้องทักผมนะทำไมผมใช้ดาบขุด มาดิไอ้มืดมานี่ไอ้มืดมานี่ มาดิ มาดินี่มาถือมาด้วยวะ เอ้า warp หนีเฉย warp หนีเฉย warp ไป warp มาอยู่นั่นแหละ โอ๊ยมันตีด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยว มันชอบ warp ไป warp มาวะ เฮ้ยแน่จริงอย่า warp ดิเว้ย อยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ยไอ้นี่ มันพยายามหามุมตีผมแน่เลยท่านผู้ชม ไอ้มืดมันพยายามหามุมตีผมไม่นะ ไอ้เจ้ามืด เอ้ยเอ้ย ผมโดนไอ้มืดฆ่าการไอ้มืดอยู่นะต้องอยู่ตรงกลางนะผู้ชม เนี่ยตรงนี้นะ จ้องหน้ามันแบบมองหน้าหาเรื่องครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ขนาดผมไม่ได้ใช้ดาบไฟนะเนี่ยถ้าผมไม่ได้ใช้ดาบไฟมันยังว้ามั่วขนาดนี้เลยอุ๊ยอุ๊ย พี่เดี๋ยว มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่ นี่ ที่ผมไม่ได้ใช้ดาบไฟมันยังวาร์ปขนาดนี้ดูดิ มันวาร์ปยังเลยวะ Enderman มันผิดปกติเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะ สักทีนะโทรศัพท์ยิ่งฟันยากๆอยู่โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้หมูขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย สู้ไอ้มืดแม่งนานใช่ไหม